ไอเด็กเฮียไปคุยกับรากมะม่วงไปคุยไปคุยกับรากมะม่วง
พี่มี เนี่ยพี่มีทีเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
เกมมาไง
ใช่
ไม่รู้
พี่ดูหลอดเล่น
ไม่รู้
พี่ดูหลอด
เฮียเฮียเฮีย
พี่เหลือเหลือหนึ่งหนึ่งแล้ว
กีวีกีวีกีวีโอ้ชิต
อู้เกม
โกโก้ค่ะ
อะไรแล้วอะไรแล้วอะไรของมึงแล้วอะไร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 ล่ะอะไรล่ะ
เอ้าหนูยังไม่เกิดเลยทำไมอ่ะ
เกมส้นตีนนะแม่งโดนยันเอฟ
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มาแล้ว วงวงวง
องปีบอองปีบอ
อุ้ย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 โอ้โอ้
ปีบอปีบอองปีบอองปีบอองปีบอ
my god โอ้ my god
เย่ ชนะแหละ ใช่ไหม
ฉันโดนขโมยดาว
เฮ้ย
ตอนไหนแล้วไม่เห็นอ่ะ
ตายหาแล้ว เออ พี่เอาไปนู่นอยู่นู่นพี่ไม่ใช่ตรงนี้
แตกกูจะแตก ไม่ไหวแล้ว
ไว้ พี่เลือดเขารู้แล้วพี่เขาติดพิษเขาติดพิษเขาติดพิษพี่ฟันเลยฟันเลยฟันฟันธรรมดา
เนี่ยก็วิ่งอยู่เนี่ย
กดคลิกขวา คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาปล่อย skill ไปโดนอ่ะ
โอ้ยเฮีย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กบกบกบ
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีเหรอเฮ้ยไปไหนลูกเฮ้ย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 
เก่งมาก
ไอ้เหี้ยจะรอดแล้วไอ้สัสเอ้ย
พี่โกงอ่ะโอ้ skill อะไร
ขังคกระเบิด ขังคกระเบิดปาระเบิดแล้วว้าว
ฮะ
ว้าว เอาไฟไหม้
ไฟไหม้
อ่าอย่าอย่ามายุ่งกู
ไฟไหม้
หนูรู้
อย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกู
ไฟไหม้ตายกูแตก เนี่ย
บอกแล้วอย่ามายุ่งกับฉัน
เว้ย
ลุงนั่นแหละเป๋บอกอย่ามายุ่งกับฉันตัวเองโยนระเบิดใส่คนอื่น
ก็ไม่รู้เทสอยู่
ไอเนี้ย
ลุงไม่ใช่ตูนไม่ใช่ตูนอันนี้ไม่ใช่ตูน
เอาเหรออ้าวไม่บอก ไอ้เหี้ยชื่อมึงมึงไม่ชื่อไอ้สัตว์
แตกกู
เอาของมาฝากอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
ลุมมัน
โอ้
มันไฟมันไอ้เหี้ยลุมมันลุมมันลุมลุมมัน
ไอ้ยุเอ้าเอ้าทำไมยุมันแรงจังวะพี่หนูจะตายอย่าเพิ่งนะหนูขอเก็บกบก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่ง ไหนกบกบ
จุกเหรอจุกจุกเหรอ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 
เน่ เออเออใครใครใครโดนหนู
จุก
อายุเออตาย เฮ้ยกบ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 ไม่เกิดโอ้ตายตายตายดีกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
กูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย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 
ไม่เกิดยา
เฮ้ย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 
อ่ะเรียบร้อยบอกเลยอ่ะ
ไม่ได้แดก
ไอ้ตีเนี่ยแพ้ก็เลย น่าตายคู่เลย
จุกเหรอมึงจุกเหรอมึงจุกเหรอ มึงจุกเหรอมึงจุกเหรอ เอ้ยเอาดิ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  ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยกูตายเนี่ยสิ
โหลพี่ไอวีพีชนะได้ไงวะ
เอือก
เหยียบพี่ตาย
เหี้ยตาย
ไอ้เหี้ยโคตรฮาไอ้เหี้ยตัวไม่จุกไอ้สัตว์
แม่ง โอ้ไอ้ไอ้
กูรู้ว่ากูแข่งชนะอีสปอร์ตไอ้เหี้ย
ตายไปแล้ว เหรอ
เหี้ย
อย่า อย่าให้เขาเก็บนะ
อีโมเกมเนียนเลยอีโมเกมอ่ะ
ลุงลุงไปเก็บถังไปปลาใคร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยน้องดาวน้องดาว
ลุงเก็บถังลุงเก็บถัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถังถัง
เอาลุงของลุงมา
อุ้ย
โยนใส่ตัวเองสุดยอด
อ่ะเรียบร้อย
ถอยถอย
ระวังเขาโจบังหน้านะ
พี่อยู่นอกหมอกอยู่นอกหมอกอ่ะอยู่นอกหมอกไว้อ่ะ พอพอใกล้เกิดแล้วก็เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเนี่ย
น้อยดับเบิลยูเอคุคอดอิงไกเอิน
อุ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
พี่ตูนได้เปรียบว่ะ
ลุง อ่ะเรียบร้อย
อ๋อ เสมอ
Oh no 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 oh no no
แล้ว นะ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ ใครชนะวะ
ไอตูนตูน
ไม่รู้อุ๊ยดูดาว
เมื่อกี้กูสู้ใครวะอ๋อสู้เมื่อกี้กูสู้กับไอตูนไอ
อ่ะ
ไอไอ้นี่ว่ะ
อุ๊ยพลิกขาไม่ติดอ่ะนะ
ไอพี่ตูนไม่ไม่สู้กับพี่ตูน
ไป เรียบร้อย
อุ้ย
สู้เหรอเอาดิเร็ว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 มันจุกเก่งเร็วเร็วเร็ว เร็ว speed เร็วมันจุกไอ้ไอ้เร็ว
ไหนก็
เอ้ยตอนนี้ได้อยู่
โอ้
เร็ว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  เร็วไอ้ได้อยู่เร็ว
กบกบอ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 บ
เอ้ยได้แล้วได้แล้วเสียเปรียบแล้วมันเสียเปรียบแล้ว
เฮ้ยหนูโดนปาด
อุ้ยอุ้ย
ได้แล้วได้แล้วเออนี่แหละเรียบร้อย
เออได้
อุ้ย
เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
เย้
ดูภูมิใจยังว่าชนะพี่ตูนเนี่ย โอ้พี่ตูนแม่งชนะเหมือนเดิมว่ะ
เครียดว่ะ ลุงขึ้นมาได้ยัง
ไม่เล่นอ่ะไม่ขึ้น
เมื่อไหร่จะขึ้น